ถ้าจะไปอ่ะ ถ้าไม่งั้นก็เอาไว้วันเอาไว้วันในนั้น
ดีใจดีใจ
กินไปก่อน
จะมากกว่า
อันนี้มากสุด
ประเทศไทยนี้ดีเพราะมีวิถีชาวบ้าน ประเพณีดีงามวัฒนธรรม
ไม่เกี่ยวกันเลย
ไม่ เกินเกินไม่ได้ละลาย
ไม่ได้ละลาย
เอาไง
มันชื่อสมาคม เพลงที่ฟัง
ร้องเพลงใช่ป่ะคะ
อ่า
เอาปืนแล้วเหรอ
ดังเข้ากล้อง
โอ้ยนี่แสดงที่บ้านต้องใช้ ฮาร์ดดิสก์บันทึกไว้หลายพันดิสก์เลยนะเนี่ย
เท่าไหร่แล้วที่หนึ่ง
หวยออก
หวยออกเจ็ดเจ็ด
เดือนธันวาคม
อ่า
สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าฮะเราได้ ต้อนรับนะฮะสมาชิกจาก เครือข่ายวิทยุนะฮะจาก กาญจนบุรีฮะ วันนี้ท่านนายกของกาญจนบุรีมาเองด้วยนะฮะ
ครับฝ่ายผมผมฝ่ายประชาสัมพันธ์ขอพูดสักหน่อยได้ไหมครับ
ได้เลยฮะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเชิญให้แสดงความคิดเห็นนะครับที่ว่า
ยังไม่ได้พูดยังไม่ได้พูด
ผมนะ อ่ะทีนี้จะเชิญ ตัวจริงเสียงจริงนะฮะจากสุภาพสตรีนี่ก่อนเลย
ค่ะ สวัสดีค่ะจารุณีกฐินหอมนะคะ ก็เป็น ผู้ช่วยฝ่ายประชาสัมพันธ์ของสมาคมวิทยุกระจายเสียงจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
ครับท่านต่อไปครับ
สวัสดีครับผมณัฐพลนำคุณกฐินหอมคนเดียวกันนะฮะ ครับแล้วคิดเอาเองแล้วกันนะฮะว่าจะเป็นอะไรยังไง เป็นพ่อหรือเป็นปู่ย่าตายายอะไรก็ได้นะฮะวันนี้ก็ได้มาร่วม ประชุม ที่ ร้านอาหาร จอยนะฮะซึ่งเป็นดูแลเกี่ยวกับชมรมวิทยุนครปฐมก็ได้เชิญมาร่วมเลี้ยงรับประทานอาหารได้พูดคุยกันแล้วพบปะสังสรรค์กันนะครับรวมหลายๆท่านนะที่ได้มากันในวันนี้ขอบคุณมากนะที่ได้มา ได้พูดได้คุยกันแล้วก็ได้รู้จักกันมากขึ้นครับ
จาก ข้อคิดเห็นดีๆจากท่านนายกของกาญจนบุรี
จำรัดครับนายกสมาคมวิทยุจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ได้มีโอกาสมาร่วมสังสรรค์และพบปะพูดคุยกับน้องดอย จากนครปฐมนะครับ เราก็รู้สึกยินดีและก็มีความ มีความรู้สึก เป็นเป็นมิตรและก็เป็นเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะฮะที่ที่ได้มา ร่วมในงานวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกทุกท่านแล้วก็ขอบคุณน้องจอยเป็นอย่างสูงครับขอบคุณครับ
ครับ ครับท่าน
สวัสดีครับผมคนกทมครับ นานๆได้มานครปฐมก็ยินดีแล้วก็ขอบคุณต้องขอขอบคุณน้องจอยนะครับ น่ารักคนสวย
ครับ
นะครับนี่ประจำคำนี้
เชิญท่านฮะ
ดังไหนฮะ
อ๋อครั้งแรกครับที่ได้เข้ามาอยู่ในกลุ่มพี่น้องที่ทำสื่อโดยเฉพาะภาคธุรกิจเนาะแล้วก็ต้องขอขอบคุณเจ้าของพื้นที่นะครับที่ได้มา เยี่ยมชมและก็ชิมอาหารพื้นบ้านใกล้ๆบ้านเจ้าภาพก็คือ <laughs> น้องจอยนะครับแล้วก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ได้มาเจอกันก็ก็ต้องขอ ฝากเนื้อฝากตัวที่เราจะได้เจอกันในอนาคตครับ
ใส่แว่นกันนะ
<laughs>
เพิ่งกลับมาจากโรงงาน
อ่าสื่อเมืองกาญนะครับ ยินดีแล้วก็รู้สึกดีนะครับเป็นเพื่อนกับน้องจอยเจนิสตานายกสมาคม วิทยุกสจ ครับทั่วประเทศไทยนะครับ รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจนะครับที่มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับเป็นสื่อที่รักสามัคคีกันในกลุ่มนะครับทุกวันนี้ เราก็มีความสนิทสนมแล้วก็สามัคคีกัน ท่านใดนะครับ เมื่อดู YouTube นี้ต้องการโฆษณาก็ติดต่อมาได้นะครับที่ ชมรมวิทยุกสจนครปฐมนะครับ
เอาข้อคิดเห็นจากทางเราตัวแทนของ ชมรมตอนนี้เราจะของเราเนี่ยคือชมรม สื่อวิทยุกระจายเสียงไทย ประธานชมรมก็คือลูกจอยนะครับ
ค่ะก็สวัสดีค่ะ ชมรมเราก็เปิดรับทั้งภาคธุรกิจเอกชนนะคะชุมชนหรือวิทยุสาธารณะหรือจะเป็นดีเจนักจัดรายการเราต้อนรับหมดเลยนะคะ เอาว่างหมดเลย ก็หมายเลขโทรศัพท์นะคะศูนย์ แปด เก้า เก้า หก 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 สาม ห้า ห้าอยู่ชมรมเรารับรองไม่หมดค่ะ
ต่อไปก็จะรับโทรศัพท์กันไม่หวัดไม่ไหว
เอา
แม่
ต้องแล้ว
อ่ะตัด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 คุณอาคุณแม่นี่นี่นี่
คุณแม่ใคร
คุณอ่าแม่ใคร
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวฟัง
แม่ของลูก
วันนี้เป็นวันแบบว่าอะไรอ่ะมีความรู้สึกว่า ดีใจและยินดีที่ได้รู้จักกับอะไรนะ
สื่อสื่อ
กับสื่อทุกๆท่านค่ะ ดีใจมากๆเลยค่ะ
สวัสดีค่ะทินนราแก้วนะคะได้รู้จักพี่ๆดีใจมากที่รักกันดีค่ะมาไกลๆอะไรก็มาหากันก็ดีใจค่ะน้องจอยที่มีเพื่อนที่น่ารักทุกคนค่ะขอบคุณค่ะ
สุดยอดสุดยอด
จากไหนมาจากไหน บอกอย่างที่บอก
ธรรมศาลาเนี่ยค่ะ
ก็เป็นสมาชิกของคลื่นที่ผมบริหารอยู่
ก็พี่กิตกับพี่พิมพ์คนน่ารักใจดีค่ะ
เอาอย่าเพิ่งคุยเรื่องใต้ดุงใต้ดินที่ครูฟังผม แหม
ฟังหน่อยฟังหน่อยฟังหน่อย
เอาไหมคัด
ไม่ใช่มันคัดไม่ได้เนี่ยมันมันมันเป็นธรรมชาตินะคือ ก็หวยเพิ่งออกไปนะก็ก็อย่างที่ทราบกัน วันนี้ก็ได้ เจอเจอ กับ สื่อนะจากกาญจนบุรี จากกทมนะฮะ ก็ ทำให้เรา มีความเข้าอกเข้าใจนะ แล้วก็ มีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในการที่จะ เป็นสื่อที่มีคุณภาพนะฮะ รับใช้สังคมกันต่อไป ถามใคร
ตั้งหน้าลำพญา ก็นึกได้ยังไง แล้วก็ไม่ต่อมาก็เขาไม่พูด
มันได้มาได้สองข้างทางแหละแล้วก็ก็เห็นชัดเจน
ทางรถไฟด้านซ้ายมือมาถ้ามาทางทิศตะวันตกเนี่ยมาทางดวงอาทิตย์เนี่ย ทางรถไฟอยู่ขวามือ
ไม่อยากคุยเรื่องงานไม่มีอะไรเลย
พอตอนเย็นจะไปคุยเรื่องนี้อ่ามันก็รู้ดีดิมึงดูมาก่อนนะพอถึงเวลา เล่าหมดสักสักครึ่งขวดแล้วเริ่มมาคุยเรื่องใครเรื่องมันกูรู้ไอ้นี่กูกูรู้บอกพวกมึงอย่าเลยไอ้พวกที่มึงมึงไปดูมา ไอ้อย่างเงี้ยใครจะไปจำวะ ใช่ไหม
นี่บันทึก
ใช่สิ
ผมบันทึกผมคุยเนี่ย ว่าใครจะไปจำใช่ไหม ไอ้คุณไปอ่านมาคุณไปศึกษามาคุณก็คุยได้
เขาวีนเลย
ในวงเพื่อนฝูงคุยมันเรื่องทั่วไป อย่าเอาความรู้มาคุยเดี๋ยวก็ตีกันใต้หาแล้ว มันต้องฟังผม ว่ามันเถียงกัน
แล้วรูปมาขวางมันต้องเกียร์เกียร์เกียร์กว่าจะถึงโปรแกรมโอ้โห
ไม่แต่นี้เราก็ให้ดูอย่างหนึ่งว่าเวลาเขากำลังส่งงาน
มีไหม
มีไหม
เออเนี่ย
ปืนอีกรอบ
พี่หวังรอบรอบ
เฮ้ย
ไหนดูว่าส่งรูปอันนี้ปืนรอบสาม
เฮ้ยเดี๋ยวโทษโทษนี่ใช้ใช้
วันนั้นวันนั้นใครวะเขาบอกเขาเขาโพสอะไร แล้วเราเราก็บอกว่า
ไม่สน
ขอความกรุณา
โว้ยเลย ลายอะไรเนี่ย
โต
นี่ขอสมบัติ
นี่นะบ้านเขาเป็นอะไร
สิบปี
ก็สองวันจะเจอเฮ้ยตังแกห้าสิบ
สมบูรณ์เรื่องเรื่องไม่สมบูรณ์
อยู่ทำอย่างนี้
ถ้ามันไปรับบุรีมั้ง
นี่เรื่องไม่ใช่ที่ไปกันลาโหเนี่ยผมมา เออเนี่ยที่เราไปเนี่ยเออขับรถมาจอดวัดมาเสร็จไอ้จอยไปห้าสิบบาทคราวที่แล้วที่ไว้
ฐานะดีแต่ตัวเองเป็น เบาหวานความดันมะเร็ง
ก็ไปตามคราวที่แล้วไปด้วย
ความสมบูรณ์ความไม่สมบูรณ์ใช่ครับ อ่าถูกครับผมเลยในไลน์เนี่ยผมพูดคำนี้ว่าไลน์เรา กระบวนการแค่สีสันแต่ปลายทางคือความสุข
แต่จอยเป็นคน
ฉะนั้นอย่าไป
จริง
เราต้องหลับไปด้วยกันบ่อยๆจักฉีดแล้ว
อ๋อเริ่มใกล้เคียงกันเลย อ่าได้ได้
เพราะว่าผมก็อยู่ นครเหมือนกันถ้านครนั่นกลับผมก็กลับเหมือนกัน อ่า นครนั่นกลับผมก็กลับเหมือนกันผมผมก็คนนคร
นครปฐม
เออผมก็คนนคร
นี่นั่งหันหน้าออกมาเป็นชั่วโมงเลย แกจะลุกเนี่ย ธรรมดาไม่ใช่ นี่ถ้าชวนถ้าชวนคิดเลขนะไปปิ้ว
เอาไปไว้ไปไว้ที่อิงทางก็เลยจะ
นี่
ห้องเลย
ตั้งกันนครปฐมอยู่สระแก้วสระแก้วยันเมืองนครปฐม สบายเช้าตื่นมาหายเจ๊งจากคนขับรถ คนขับรถตู้ก็หาย
อ๋อ
ทั้งแก๊ง
เล่นกันดึก
เลยตั้งในรถตู้ ไปกลับสบาย
ตลอด
ตลอด
นี่นะบัตรนะ พี่จะบอกความจริงให้ฟังนะโอ้โหไอ้พวกนั้นมันเห็นเราแก่ มันจะหลอกกินคนแก่โอ้ยหลอกกินคนแก่ มีมีน้องบัตรคนเดียวที่เข้าใจพี่นะโอ้โห
อาจารย์ เราต้อง first impression เลยนะ เอารูปอาจารย์ใส่ก่อนเลยผมผมไม่ค่อยถ่ายรูปเลย ก็เลยเอารูปนั้นใส่มาก่อน พอหลังสุดมันมีโลโก้ตรงนี้
เนี่ยเมื่อวานผมเห็นอยู่
ไม่ไม่เอา
ไอ้กับระเบิดเรื่องเมื่อก่อนมีทุกวันนี้ที่วัฒนาการเราสร้างห้องน้ำไว้ แต่สมัยก่อนเราพยายามให้กับระเบิดอยู่ไกล เราไม่ให้อยู่ใกล้ ไม่จริงๆนะคือมันธรรมชาติช่วงนี้เราเปิดน้ำนาเราก็เอาเอาใส่ไปดักปลาแล้วไปนั่งกินอะไรอย่างเงี้ย ผมมีเพื่อนที่อยู่ในเมืองมันบอกเฮ้ยชอบมากแต่บังเอิญวันนึงไปชวนเพื่อนไอ้อยู่บ้านนอก มันบอกว่าไงรู้ไหมพี่มึงจะชวนกูทำเหี้ยอะไรเกิดมากูอยู่บ้านนอก ถ้ามึงชวนกูเข้าเมืองกูไม่ว่าเลยทีหลังที่หน้ามึงชวนวิ่งนะพวกเกิดมาเนี่ยกูก็อยู่บ้านนอก พวกมึงจะชวนวิ่งนะกูไม่ชอบไอ้หาปลาปลากูอยู่มาตั้งแต่เล็กจนโต
รู้ต้องการของใหม่ๆ
เออมันบอกกูให้
ก็เก็บไว้นะครับ
เรามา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 
ว่าจะมีการถ่ายทอดสดอยู่บ่อยมากเลยครับแต่ไม่ใช่เฟซบุ๊ก
รอบรอบที่ห้าแล้วเลย
คนคนตกงานแบบนี้ไม่มีงานทำ
สมาคมสื่อมวลชนเพื่อการท่องเที่ยว
ใช่
นะ ถ้าจะเรียกสั้นๆก็เรียกว่าสมาคมหน้าตาดี
ฝากด้วยครับ
เอา action action หน่อยเร็ว ได้
จะให้บ้านใช่ไหม
เอาเอาลาลาลา
ขออนุญาต ลาเลยครับ
อาจารย์โตนะครับ ผู้ริเริ่ม ก่อตั้ง สมาคม สื่อมวลชนเพื่อการท่องเที่ยว ท่านอยู่ที่นครนายก วันนี้มา ประชุม เรียกว่าประชุมเพื่อ
หารือ
หารือกันในการที่จะจัดตั้งเป็นสมาคมต่อไปมาที่นครปฐม มานครปฐมแล้วกลับนครนายกยังไม่ได้ ต้องมาคุยกันนะฮะ
เพื่อที่เพื่อความผูกพัน
อ่าเพราะว่า เราเป็นจิตอาสา ทำงานเพื่อการท่องเที่ยวในยุคของประเทศไทยที่ท่านนายก ประยุทธ์ท่านบอกว่า สี่จุดศูนย์ นะ เราเน้นเรื่องของการบริการ ฉะนั้นการท่องเที่ยว
มาตรฐาน ต้องมีมาตรฐาน ถึงได้รับเป็นอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวแบบมีมาตรฐาน
เราจะทำหน้าที่ของเราครับจิตอาสาเป็นสื่อมวลชนเพื่อการท่องเที่ยว
สมาคม สื่อมวลชนเพื่อการท่องเที่ยวขอเที่ยวเหมือนกัน รวมพลเที่ยวค้นเสาะหาเรียนรู้ศึกษา ประชาสัมพันธ์ ของดีในจังหวัดนั้นโอท็อปคำขวัญสร้างสรรค์ด้วยกิจกรรม ได้เที่ยวชม ประเพณียิ่งใหญ่พิธีประจำปีชี้นำหรือชื่อว่าสื่อมวลชนเพื่อการท่องเที่ยวประสานกิจกรรม ทั่วแคว้นดินแดนสยามภูมิปัญญาชุมชนล้นหลามวัฒนธรรมค่านิยมไทย สมาคม สื่อมวลชนเพื่อการท่องเที่ยวขอเที่ยวเหมือนกัน รวมพลเที่ยวค้นเสาะหาเรียนรู้ศึกษา ประชาสัมพันธ์ ของดีในจังหวัดนั้นโอท็อปคำขวัญสร้างสรรค์ด้วยกิจกรรม ได้เที่ยวชม ประเพณียิ่งใหญ่พิธีประจำปีชี้นำหรือชื่อว่าสื่อมวลชนเพื่อการท่องเที่ยวประสานกิจกรรม ทั่วแคว้นดินแดนสยามภูมิปัญญาชุมชนล้นหลามวัฒนธรรมค่านิยมไทย